สบายดีทุกคนเมนี้ก็อยู่กับซองน้องรจนาลองสามื้อนี้กลับมาพบกับน้องลี่แล้กะเอื้อยของน้องลี่เนาะสวัสโตได้สบายดีสุปป้อมนอนออกกองไม้ก็จี้เกินเกินที่จะเข้ากองไม้สดสดฮอนฮอนก็เกิดเป็นเน่น่สวัสดีค่ะกำลังจะไปเฮ็ดเฮ็ดเมนูอย่างวันนี้นะวันนี้เ่าสิพากันไปเฮ็ดเมนูอก ไก่อบมังโมูซึ่งเห่าเห็นอยู่ในคลิป youtube เนาะเห่าก็จะมาลองเฮ็ดเบิงที่แรกว่าจะจะอบใส่ท่านเนาะแต่ว่าท่านมันบ่ทันก็เลยว่าจะไปอบใส่เนานะทุกคนเดี๋ยวเหาจะไปเบิงขั้นตอนมีอย่างแดนี้นะอ,นนอ,อ,อันนี้เครื่องปรุงอันนี้เครื่องปรุงอันนี้ก,ก,กะไกลละ่ไก่เนาะไก่ลาดอันนี้ก็เป็นมังหม่ทางในมันก็จะ เจะอ,ออกมาละบ่ฮู้ว่าสิสุกหรือบอกปากหน้าหนึ่งเดี๋ยวเฮามาทาลุ้นนํากันเนาะสุดแล้วนี่ไม้นหน่อยนึง <laughs> เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยทุกคนลุ้นไปนํากันเนาะซึ่งเฮาก็บ่เคยเฮ็ดจักเทือ่อไปเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดอยู่บอเก่าฮองพเนาะไปตอนนี้ก็ฮอดขั้นตอนการทาแล้วเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่ารสชาติมันจะออกมาจังได๋เนาะมื้อนี้เฮามีแขกรับเชิญแขกรับเชิญ เขาจะทาทาแล้วเขกาก็จะเอาแยดใสหมกหมูอยู่ในคลิปคือว่าเห็ดง่ายง่ายเดี๋ยวเขาจะมาเห็ดบว่าจะสุกหรือโบทางไหนมันมันน่านอร่อยมากเนาะปากก็ได้ใส่กระปองนอกอันนีน้ใส่ทางไหนบ้นางอืมน่าอร่อยมากขา้าเมือ่อเื่อ แซ <sé> ่บเดยนี่บานสุกน้ําลายสิไล่ก่อนล่ะเี้อชิบก็จะมายุมายยะหน่อยนึงเนาะทุกคนลูกๆล้านๆเต็มเเออใส่ใเลยบ่าบเลยเออใส่ข้างนอกก็ได้เอาแต่เอาให้ใ่เออเอาใส่เลย บ่บ่ปิ้นปิ้นเหรอโบชิดาปิ้นอีเด้อเออใส่ทางงาแหละใหญ่พดฮาละใหญ่โพดบางหมูใหญ่โพดนี่ทุกคนเมันเอ็ดแล้วพวกอันนี้อันพอดีเลยแรงมันพอดีอันนี้ล้วเม็นอันนี้เนี่ยเสียงในเลยเสียงในอันนี้มันใไป ซัมมาซิกไม่เด้อดี้ออีันนั้นออกบอกเออเอาใส้ทางในมั้งมังโมยัยเกิดซัมมาซิกไม่สี่มือไม่อยากจะเปิดคลิปกับน้องลีน้องลีจะเปิดซองใบใบนี้ฝากฝากทุกคนติดตามน้องลีดิเด้อร์ผลงาน เสร็จสิ้นอันนี้ฝ่ามันวะเเอออันนี้ป็นสูตรใหม่ธรรมดาเขาเห็นยูคคลิปพอนอพ่จะไปอบใส่เตาไฟฟ้าเนาะไปพาไปบ้านเก่าเขาเลยพาจะเอามาอบใส่เฟืองเบิรงมาหลอดรุ่นกันว่ามันสีไม้หรือว่ามันสีบอสุกบ่แม่นอันนั้นบ่แม่นเฟืองเน่าเออเน่าเน่าไปจูดอยู่มองอันมองนี่ล่ะใช้เน่าเลยบอกเออเออตอนนี้มือมืดอย่าเปิดไฟก็ได้ไป นี่แหละแหละเอาไปไก่ย่างไรมาซีไม้ไร่โพดเออเออเอ,อ่อเอามาเพื่อีล้านะเอออันคอดขี้ดนินหนึ่งเบามาซีความก็<ว>ดีดินกคือบบาไม้จิ้มแคล้วปักแดดปากมันนี่วะนี่าไม่จิ้มแคลวกถ้าสูตรนี้ไม้หรือว่าบุสุกเขาก็สีบริกินเขาแรงเพราะบริเกียมยังไว้เลยเอาเอาจำจำไหมไฟไหมมันอันนั้นไล้ เออเย้ละมายื้พี่มายื้รถพี่ไว้เอาอันนี้ใส่แล้วก็เอานี้ใส่เออยองยายมันความเด้อเออแบบเหมือนหมักหมูเหมือนหมักหมูอันนั้นเลยนี่อันนั้นก็เขาก็จะหอบหญ้ามาคือมื้อนั้นอีกแล้วเนาะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้จะเป็น มกักหมูอบเฟือง <บะ S 1> เออ <บะ S 1> อบยนี้นสามสิบนาทีกับพ่ออ,อ่อันมันเป็นยังอันนี้มันม้อและฮวันเอามังโมมาไขเบิ้งก็ได้มังโมเขาชิโปเตกบ่ละสูตรใหม่นี่มันลุ้นไปนํากันเนาะทุกคน เริ่มแล้วเริ่มแล้วอ้าวกำลังเฮ้ยเออยูนี่ยนี่อ้าวกำลังฮอนเลยทุกคนเฟืองเราก็พออยู่ดี้ยพอยุอย่างไ่อยู่ ตัวนี้ประายาดมันไหมยามนจะเหมือนบุสุกร้อนมากมันมีน้ำทั้งในแล้วก็สซิห่มขเขาน้ำมักหมก,กับซิฟด เบื้องล่างของการเฮ็ดไก่อบบังโมเป็นจ ah ังเลยน้องลี่เชอนี่รู้สึกว่ามันใชไหมนี่เหมือนบุกบษสุกแน่นอนมันเป็บุษ uku ข้างซืเอามาเฮ็ดไก่อบเปลืองใส่ปิดคือเกลียวไปปิ้งใส่เตาก็ได้ถ้าเป็นบุษ u k เอามาปิ้งปิ้งออกก็ได้ ตัวนี้เขาเป็่ยนเทอที่ซองเนาะที่เฮ็ดไก่อบแต่ว่าตัวนี้จะแปกในหนึ่งเอาเอาไก่ยนียใส่มังหมเพราะว่าเขาเห็นสูตรอยู่ที่อยู่ที่คลิปคลิปหนึ่งเนาะที่เขาจะเอาไก่ยัดใส่ในมังโมแล้วก็ไปอบใส่ในเตาอบไฟฟ้าเนาะแต่ว่าตัวนี้เขาเอามาอบใส่ใส่อันใส่ไฟอบแล้วก็จะบด้ใส่อันเฟืองเนาะตัวนี้ใส่หยาห้าพันุตน,นี่ทีมงานเขางานรถประจิต ทีมงานมายุมาเนีตังซื้อให้ทีมงานมายุมาเนียเดี๋ยวเราจะมารลุนไปนำกันว่ามัทสุกบอสุกปฏิหารเดิมพันให้เลยว่าบอสุกไฟเริ่มห้วยแล้วตอนนี้เฮากะจูดไปได้ประมาณสาวนาทีนี้แล้วเนาะแต่บวกหัวทางไหนมนสิเป็นอย่างไรเพราะว่า เืองเฮาามดละงาเฮาามดละเนาะแต่กะลุ้นไปนากันเนาะบ่ฮู้ว่าจะสุกหรือบ่บสุกถ้าบบสุกเขาก็อาไปปิง้งนะ่ตเนาะทุกคนทุกคนเฮ่ากะรอคอยมาได้หลายนาทีเติมแล้วเนาะแต่ว่ายัางท่าทางในมันท่าทางในเหมันอนอันนั้นกอ่อนเพราะว่าตอนนี้มันยังมีไฟห่มอ,อยู่เนาะบ่ฮู้ว่าจะสุกหรือว่าบบสุกมาลุ้นไปนํากัน,ทน,กเ,นทเ,กเท่านะี้ก็เป็นเทือแรกของเฮาเนาะไก่อบหมักหม้อ ซึ่งเขาเจ้าจะอบใส่เต่าไฟฟ้าเขาจะท่าให้ทางในมันมอดเมื่อเรจริงจะไปเราเครียบเพิ่งนน้อยยังไรบ่ตอนนี้กาปิดเวลาเกีย้ยงโมงแบบพดอดีแล้วยังยังว่า,อย,ายอะเครียลงไหมให้มันห่มอยู่นี่ก่อน,นเขาก็จะเขาไปซอยมาห้องทาเบอเ๋ยจางน่อยแล้วพอเขาจะกลับมาเบิ่งเนะว่ามันจะเป็นจังใดยังมีไฟอยู่ จะไฟเบ่งเนาะบม่ค <blir> ู้ว่ามันจะเป็นยังไรไฟคือคือรูอ้สึกว่ามอดแล้วเนาะลุ้นนะคะลุ้นชิซุกบือุซุกบุซุกก็คือที่ได้อันเอาไปปิ้งใส่เตาไฟอ้มันอยังบนมอดดีป่นใดเนาะเขี้ยนี่ยังแดงยู่ทางไหนก็ไม่เป็นไรเราหริวแล้วนะคะอู้บัฟ้า,าบัาหน่อยเนาะป้ามันห่มอยู่เนี่ยแหละ บัดนอ้นเฮาเฮ็ดได้แล้วจึงมาเบิ่งเนาะคิดว่ามันมอดละเบิ่งลองเคลี่ยวเบิ่งบางหมู่ดูมันเป็นจังไดยมันดำปูๆเลยว่าเบิ่งบางไฟเลยว่มีมันเหี่ยวอ่ะเบิ่งเคลียวเคียเบื้องอู้อะไรมันมันไม้่ะหมอ๋อเบื้งเคลี่ยวห่างถึงมันอยู่ค่อยๆได้ งกิดอไกับุุกะมาให้ให้มันมอดกอนบ่เชื่อใลาไปเลยโอ้กับบุุกอันนมักโมฮอเนื้นใหง่พคนเนาะมันหน้าพูดเอาเลยว่าว่าฟมันยังหออยู่ดีให้มันห้มีมีเลยเนาะเบิ้งจับง่ายเมื่อี้วันนึงดูมันกำลังฟุด มันห้านี่กว่านำมันไปทอกทีมโอสุกอยู่มันตั้งบดแดงมีเ,เอาลงไม่รู้เ,เอาโฮม,มิกบอกว่ามันบดแดงเขาเอาไปย็นนั่นเอาเออฮัลเล่มันสุกอยู่เอาหฮมอีกกระทะนาทีแล้วใช่ไหมเอาออเสื้อฉั้นเที่ยนนี่อันมันมอดแล้วนะอันนี้นะี่ยเสื้อฉั้นเถอะ มันโฮมอยู่ทางไหนแท่นำ้ำพิทกทิมน้ำนะยามมันจางยามน้ำมันน้ำมังหมูม่ซสืมเขานี่นะทุกคนอีกห้านาทีเขามาเบิงอีกเนาะมาเบิงหอบที่ซองแล้วทุกคนเปลือ <laughs> งเขาหน้อยเพิ่นเนาะหนามัสซีมดเลยคิดว่าอย่างไรก็มากวดไปกวดหมาละมด ยังบสถ้าอีกอันเฟืองสมกินีสุกเนาะถ้าอีกสมกินีนะเพราะว่ามันกำลังไม่เดยมันกำลังฮอนอยู่ข้างนอกถ้าากให้มันสุกสม่ำเสมอเขาต้องเฮ็ดใส่ไฟฟ้าหน่อยๆเ้าสมมุติสาไฟฟ้าอือโอ้สุกไหวก็อส่ไฟ,ไฟฟ้านะ่ะมันฮองซุมเสม,สมอเลย ค่อยได้ขี่เงาเขากวดเอาแม่มงนี้แล้วจึงอันว่าเข,ข,ขาโยมันนอกที่มันวิญญนี่โอ้ยเป็นไกอ่อบไม่จบมากสักทีน,นี่นี่แต่ให้ขี่เงาเขามอะไรอีน้าาอ,นอยโอู้หูมากถ้าอีกหน่อยนึงนน่งมีซุกได้หนิงซุกแล้วเบิง้งเนี่ยอันอันนั้นมันจุนเสียงออกเลยนี่เจ้าบุงเดี๋ยวฟ้าเด้อ เห็ดแหงเลยอันนั้นเขาผู้ได้สุกอยู่แต่เพียงแต่นั่นมันบอกนั้นคล้ายๆคือต้มไกล้เลอีกหน่อยนึงนี่สุกเลยวางลงเห็ดจังได้ไปนอเอาอนไรมาส่วนทางกุ้นบอย่อไปเลยดิทางกุ้นเป็นบดีไม่เดี๋ยวเอาคักๆไวหน่อยลุแล้วบ่ได้กินไดได้บอก เอาเอบมานอกก่อน,นอถ้าเหาอบอีกประมาณห้านาทีนี้เนาะได้ไปเหนยวเลยนี่นะทุกคนเหาไปลุ้นนำกันถ้าบุบซุกแล้วเฮาก็ใส่หม้อต้มเลยปิ <c oughs> ้งเอาเนาะใต้ชายได้เฟืองมีเนาะ <c oughs> พอดีมีเฟืองอีกหน่อยนึงฮะนะเอามาให้น้ำแห้งได้มันจิงแดงอันนี้มันเป็นคล้ายๆต้ม ไปนะคะมันบดแดงก็ทื่เราห่อบเปิดอันนี้มันไี้ไม่ที่ปานคนออกมาเป็นยังี่คือเฟืองเฮามันนั่นมันน้อยเลยว่าได้แบบนี้นํามันอย่างบบแห้งแปลว่าโบหัวมันจะสุกโบน่าจะสุกอยู่เนาะมันคล้ายๆคือต้มไก่เดี๋ยวเราจะลองปอดมันเด้ออเดี๋ยวเราจะลองเปิดนะคะเป็นต้มไก่เลย ทาน้ำแห้งอีกหน่อยนึงนี้น่าจะแซ่บร้อนมากกาได้พ่นอยู่เนาะอแจะโอเคอยู่คล้ายๆจะตรงใกล้ิดตรงใกล้ตรงใกล้มันจะออกแบบหวานๆนิดนึงหวานมากๆปลาตัวนี้ออกแะ้วกันยกออกเลย เอาว่วง่ายแค่มันร้อนนะคะสีมันรู้จังเลยคิมเอาบ้วงมาสิมกันจังจำอังหมูดิเอาว่องมาอู้สุกเป็นต้มไก่ได้คนอยู่ไต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นต้มไก่สิมแล้ว จังเลยนี <S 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 ่น้ำมันแซ่บเนื้อดีเช่ไนะคะเดี๋ยวจะลองเบื้องข้างในแล้วมันสุกบอมโอ้ไก่มาสุกอันนี้จะปีจี้ออกเดี๋ยวนี้สุกแล้วสุกแล้วบเปื่อยสุกแล้วโบปันเลยสุกแต่บโปันไหนเนาะ บุสุขครับอดเอาไปปิ้งีเบาให้มันแหมๆปิ้ปิงมันหอมดีแซ่บมากเ้้แซบเ้นอนยไก่อมมันหมูมาเลยพีนทุกคนสุกแล้วแซ่บมาก ขื่อนไฟมันบอ่นอฟอนะทางในมันยังอีกน้อยหนึ่งทีบุซุปตับไตก็เลยวาผ่าละอันเอาไปตีนใส่ทุกคนเหลืองเป็นจะแซ่บมากน่าอะไรมากเลยทุกคนถ้าทุกคนจะเทน,นั้นต้องใส่ไฟไลๆเพราะว่ามันมักโม่มันจะนานสุกเนาะแต่ว่ามันกระซุกแล้วแต่ว่าเขาอยากให้มันนิ่มแฮมก็เลยเอาไปข่างไฟนิดน,นึงาะนี่คือว่าสําเร็จตัวนี้คือว่าสูตรนี้คือว่าโอเคก่อนสูตรไก่อบเฟือง <laughs> มันจะเป็นคล้ายๆแบบน้ำมันซึมเขา้าเนื้อแก้มันจะเป็นหวานๆซ้ำๆอร่อยค่ะเดี๋ยวน้องรถเขาตัวไปกินข้าวกันเด้อเจอกันคลิปหน้านะทุกคนจะเป็นเมนูใดนั้นท่าติดตามกดไลค์กดแชร์กดซบสกายให้น้องรถกับน้องดีดีเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะทุกคน